สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกเจ็ดสาม กับตัวละคร Salmon อ่า วันนี้เราจะมาอัปเดตพลังกัน ตอนนี้ อืม ทีมของผมอะ พลังจริงๆอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ล้าน แต่ว่าผมยังปิดไว้อยู่ ซ่อนไว้ก่อน อืม ซอมบี้แมนอยู่ไหนอะ อันนี้ แอบผมซ่อนเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า ล้าน อืม แล้วตอนนี้ กาโร่เราอ่ะ อืม กาโร่ของเราเลือดอยู่ที่ เก้าล้านห้าแล้วนะ พลังอยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสน จะสิบล้านแล้ว เออ แล้วตัว buff ความเร็วของเรา โซนิก ความเร็วอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสาม แล้วนะ เออ จากคลิปก่อนของเราอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าเองใช่ไหม เพราะว่าผมได้นี่มาแล้ว buff speed สามช่องนะ เออ ทำให้ความเร็วมันแบบเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งเลย แต่ว่า แต่ก็มีแผนสำรองอยู่แบบ ที่แบบจะทำให้เร็วกว่านี้ได้อะ เออ ก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งพัน นะ โอเค มาดูอันดับเซิร์ฟเวอร์กัน เราก็ยังเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ แต่ว่าประลองเราอยู่ที่สามนะ เออ อืม โอเค โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณช่วง สิบ ล้านกันเนาะ ในเซิร์ฟ หกเจ็ดสาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะมาให้ดูอันนี้ เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะ นี่คือทีมที่ผม จัดเอาไว้เลย จัดเอาไว้แบบ เอาไว้แบบสำหรับรับ damage เออ เป็นทีมเน้นอึดอะ ยืนทนอะ ไม่เน้นความเร็วเลยนะ ผมก็ลองปล่อยไว้แบบ อ่ะ เดี๋ยวสิ แจ้งเตือนอะไรเนี่ย อ่ะ ผมก็ปล่อยเอาไว้แบบนี้เลย แล้วก็ มีคนมาตีผมเยอะเลยนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะก็คือแบบเราสามารถกันกันได้ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบเขาแบบ damage หนักจริงๆ คือเราแบบรับไม่อยู่อะ เออ กาโร่เรายืนไม่ไหวจนถึง turn ที่เจ็ด ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สิบสี่ โดยที่ยังไม่ได้เริ่มตีใครเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองแบบมาลองตีกันดู อืม ในรอบนี้เหมือนจะเห็นเซิร์ฟเวอร์แบบ ตั้งแต่ หกหกเจ็ด ถึง หกเจ็ดสี่ อ่า อืม เจ็ดหนึ่งเหรอ ผมเห็นใครนะ ผมเห็นคนหนึ่งอ่ะเขาพลังแบบเยอะมากเลย อ่า คนนี้เกือบสี่สิบล้านอ่ะ เขาเป็นอันดับสองนะ ของเซิร์ฟเวอร์หกเจ็ดศูนย์เนี่ย ในของล่าเป็นทีม เบบี้ชาร์กเหรอ อ่ะมาดูของเราดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง จัดแบบทีมจริงๆที่แบบใช้ลุยเลย เออ เป็นทีมหลักเลยนะ อืม แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้หน่อย อ่ะ เป็นประมาณนี้ นี่คือทีมหลักแบบทีมหลักจริงๆของผมเลย อ่า แล้วนี่ก็คือผลของ ผลการแข่งขันของแบบ ศึก เขตแดนไร้ที่สิ้นสุดของอาทิตย์ที่แล้วนะ ของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อ่า เราได้ที่หนึ่งนะ แต่ก็รู้สึกอาทิตย์นี้แบบจะเจอแบบเซิร์ฟที่แบบเขาเปิดมาก่อนนานพอตัวเลยอะแบบหลายอาทิตย์อะ เออ เราก็แบบไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าจะสู้พวกเขาไหวไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู เราจะกดแบบ auto ไปเลย เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน ว่าจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ไหม อ่า จากที่กดไปห้าสิบรอบ ผมรู้สึกว่าผมจะแพ้อยู่สองคน คือคุณอาสาสึกับคุณ อาคุณอา เออ ใช่ไหม ผมอ่านถูกใช่ไหม ผมขอลองดูคู่นี้ก่อน ทำไมผมถึงแพ้เขาล่ะ ผมน่าจะแพ้ที่ความเร็วของโซนิกนะ ใช่ไหม นั่นไงจริงด้วย คือเขาได้เปิดก่อนเรานะ เซิร์ฟหกหกเก้า อืม คือกาโร่เขา เป็นไล่โจมตีเหรอเมื่อกี้ทำไมเบาจังอะ อ่าใช่จริงด้วย แรงมากเลยนะ พิกก๊อตผมไม่ได้ออก skill เลยอะ <laughs> รอดูกาโร่ของเราว่าจะต่อยเขาไปที่เท่าไหร่ เออกาโร่เราก็ไม่น้อยหน้านะ กาโร่เรายืนไม่ถึง turn เจ็ดจริงๆอ่ะโล่อะ แล้วว่าเขาแรงมากเลยกาโร่เขา โอ้โหดวงเราต่อยกาโร่ก็ไม่เข้าเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ปั้นดวงเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าจะปั้นก็ น่าจะต้องโยกของจากพิกก๊อตมาใส่ให้อะ ดวงก็น่าจะแรงขึ้นเยอะเลย เพราะว่าตัวนี้ผมใส่ให้พิกก๊อตซะเยอะเลยนะ เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ โซนิกเราไปแล้วนะ อืม โล่ของกาโร่เขาก็ยังเหลือสองอันเหมือนเราเลย แปลว่ากาโร่เขาสุดจริง เลือดเยอะมาก แหมดวงเราเหลือเกิดอีกสี่ครั้ง เหมือนดวงของ ของเขาจะเหลืออยู่ประมาณสามครั้งมั้งใช่ไหม อืม แล้วเขาก็ใส่ ใส่ไล่โจมตีให้ ให้ตัวที่เป็นพลังใช่ไหม ไม่ใช่พลังสิต่อสู้ เหมือนตัวละครแบบตัวละครที่เป็น สายต่อสู้เขาจะไล่โจมตีได้หมดเลย สอง target เราต่อยไปที่สามร้อยล้านนะ อืม ศึกดวงไล่ต่อย ต่อยกันไม่พักเลยฮะ ของเขาต่อยเราสอง target เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบห้า อ๋อ นี่ คือโล่เราแตกใน turn ที่เท่าไหร่นะ turn ที่สี่เหรอ แหม แล้วเราจะต่อยโล่เขาแตกได้ไหมเนี่ย ผมว่าการโล่ผมก็สุดพอตัวเลยนะ แต่ว่าของเขาน่าจะสุดกว่าเยอะเลย อื้อหือ ต่อยเข้าที่ห้าล้านเหรอ target เดียวอะ กาโร่เขาเลือดเยอะมากเลยนะ โล่แบบหนาสุดๆเลย อ๋อ แต่โล่เขาแตกละ เขาแตก โล่เขาแตกกับหลังเรานะ ใน turn ที่ห้า อืม โอเค พอเข้าใจละ เราก็เลยแพ้เขา เพราะว่าเขาได้เปิดก่อนใน turn ที่เจ็ดนั่นเอง อ่ะ เรามาดูอีกคู่หนึ่ง ของคู่นี้ ของคุณอาเหรอ อ่ะ โซนิคเขาก็เปิดก่อน เหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะมีอะไรต่างออกไปไหม เดี๋ยวรอดูกัน พิกก็อตเขาเป็น part สองด้วยนะ หรือว่าตานี้พิกก็อตเราก็จะไม่ได้ออก skill อีกกันเนี่ย ดวงเราต่อยไปสามสิบเอ็ดล้านนะ โอ้โห กาโร่เขาต่อยเราเก้าร้อยล้าน โอ้ my god คือโซนิกเราตายทั้งที่แบบยังไม่ได้ออก skill อะแต่ก็อยากรู้ว่ากาโร่เราจะสามารถแบบเคลียร์โล่ฝั่งเขาออกได้ไหม มา มาดูกาโร่ของเรากัน ร้อยล้าน อืม กาโร่เราต่อยเขาไม่เข้าเลยนะ ถ้าอย่างนี้ก็โอเคเลย คือเราไม่น่าจะแบบสามารถที่จะแบบปิดกาโร่เขาได้ ถึงแม้ว่าเรา เราอาจจะได้เปิดก่อนใน turn ที่เจ็ด แต่ว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่ว่ากาโร่เขาอ่ะจะยังมีเอ่อโล่สีม่วงอยู่ อาจจะตีไม่ตาย อืม โอเค งั้นข้ามเลยแล้วกัน อืม ก็ประมาณนี้สินะเนี่ย เจอคนแบบตึงๆเยอะเลยรอบนี้ อ่ะ แล้วตอนนี้ตัวละครเราก็เลเวลเก้าสิบแล้วนะ เราก็เลยแบบสามารถขึ้นแบบการ์ด buff เป็นสีแดงได้ละ แต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากอะ เพราะว่าเราไม่มีเงินเลย เนี่ย เงินในเกมอะเหรียญทองอะ คือแบบ เราขาดแคลนมากเลยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เยอะมากจริงๆอะ <laughs> เออ แต่ว่าพวกนี้ก็คือแบบช่วยให้ตัวละครเราแบบมีพลังเยอะขึ้นแบบสุดๆเลย แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยกว่าแบบจะทำได้หมดอ่ะ อืม ส่วนไอเทมของกาโร่ก็ยังขาดกางเกงนะ แล้วก็ไม่ครบเซตด้วย แต่ตอนนี้ก็คือใส่เท่าที่มีไปก่อนนะ กับโซนิกเราด้วย โซนิกก็ยังขาดเสื้อ เสื้อที่เป็นเซตนินจา ถ้า ถ้าว่าแบบได้ครบแล้วอ่ะ ก็อาจจะเพิ่มความเร็วได้ถึงประมาณ อืม เก้าร้อยห้าสิบ นะ คิดว่าน่าจะได้ แล้วก็ในศูนย์กันน่ะ คือแบบวันก่อน ตอนผมที่ศูนย์กันมันเลเวลห้า ผมได้ความเร็วเป็นสีส้มมานะ บวกสามสิบกว่าเลย แต่ว่าก็รีไปเพราะว่าอยากขึ้นให้เป็นเลเวลหกก่อน จนถึงตอนนี้ก็คือยังหา speed แบบเป็นสีส้มหรือสีแดงไม่ได้เลยนะ แต่ใจจริงคือถ้าได้ ถ้าได้แบบ speed สีส้มหรือสีแดงมาสักอันนึงก็คือก็อาจจะหยุดไว้เลยแบบปล่อยไว้ยาวๆอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้คือมันเป็น meta ของ speed จริงๆ คือใครได้เปิดก่อนมีโอกาสชนะสูงมากเลย อืม พูดแล้วก็รีเลย จังหวะที่เผลอ <laughs> ความเร็วสองเหรอ ค่อนข้างเกลือเลยนะ เราเกลือตลอดแหละ เป็นเรื่องปกติ ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไว้ค่อยอัปเดต ในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ เรื่องพลัง ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ